อากาศร้อนๆแบบนี้หาของอร่อยๆรับประทานกันดีกว่านะคะมะม่วงคือตอบโจทย์แน่นอนคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับของดีจังหวัดพิษณุโลกนะคะมะม่วงหวานจับใจต้องมะม่วงวังน้ำบ่อของอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเท่านั้นนะคะผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการนะคะ อยู่ด้านข้างอ้อมแล้วนะคะ นั่นคือคุณชลธิชาช่างประดิษฐ์ประธานแปลงใหญ่มะม่วงคุณภาพวังน้ำบ่อสวัสดีค่ะพี่ชน
สวัสดีค่
ค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
สวัสดีค่
ผม
คือมะม่วงของเราพูดเมื่อไหร่ก็ติดใจเมื่อนั้นในรสชาติและก็คุณภาพค่ะ
ะ
คือแต่ละปีเนี่ยเราต้องมาเจอกันครับเพื่อมาอัปเดตว่าผลผลิตปีนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคุณภาพแบบนี้ถามเลยครับปีนี้เป็นอย่างไรบ้างฮะ
ปีนี้นะคะ ถ้าภาพโดยรวมแล้วเนี่ยมะม่วงพิษณุโลกของเราหรืออาจจะเป็นทั่วประเทศก็ว่าได้นะคะ
อือฮึ
มีปริมาณลดลง
อืม
บ้างนะคะ เนื่องจากสภาพภูมิอากาศนะคะทำให้ลดลง ปริมาณลดลงแต่คุณภาพนะคะ
อืมอืม
ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมและดีกว่าเดิมนะ
ค่ะ
อืม
คะค่ะ
ปริมาณลดลงแบบนี้ส่งผลต่อราคาไหมคะหลายคนก็คือเป็นห่วงว่าเอ๊ะราคามะม่วงที่พิษณุโลกปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ถือว่าราคาดีกว่าปีที่ผ่านมาพอสมควรนะคะ
อืม
ดูได้จากว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมะม่วงเราจะมีเยอะในช่วงหลังสงกรานต์นะคะทางกรมการค้าภายในต้องมาช่วยดูดซับผลผลิตออกไปนะคะแต่ปีนี้เนี่ยมะม่วงเราทยอยมีมาตั้งแต่กุมภามี
อืม
ครับ
นาจนถึงช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายฤดูแล้วนะคะ
อืม
อู
ค่ะ
้
ก็ถือว่ามีราคาที่ชาวสวนอยู่ได้นะคะกรมการค้าภายในก็ไม่ต้องมาดูดซับผลผลิตออกไปสำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะแต่ถ้าเป็นมะม่วงฟ้าลั่นเนี่ยก็ยังมีเยอะอยู่ค่ะเยอะทางกรมการค้าภายในก็ยังมาช่วยดูดซับผลผลิตอยู่นะคะก็ถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยราคาดีนะคะชาวสวนก็สามารถอยู่ได้นะคะมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ
อืม ค่ะแล้วก่อนนี้หน่วยงาน
อ่า
ค่ะ
ต่างๆเข้ามาดูแล กลุ่มของเรานะคะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องการดูแลในเรื่องการพัฒนาผลผลิตนะคะเราก็ถือว่าทุกภาคส่วนนะคะได้เข้ามาดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะดูแลในเรื่องของ ผลไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกคือเป็นมะม่วง GI นะคะทางกรมวิชาการนะคะก็มาดูแลในเรื่องของโรงคัดบรรจุรวมถึงสสจ.สาธารณสุขจังหวัดนะคะก็มาดูตอนนี้นะคะมะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อเนี่ย มีมาตรฐานตั้งแต่การผลิตนะคะตั้งแต่การผลิตเลยก็คือเป็น
อืม
GAP มะม่วง GAP นะคะในเรื่องการคัดบรรจุแบบนี้นะคะก็ได้มาตรฐานโรงคัดบรรจุที่ได้มาตรฐานมะม่วงปลอดภัยนะคะมะม่วงที่มีคุณภาพนะคะก็มีโรงคัดบรรจุ
ครับครับ
GMP เท่านั้นตอนนี้ที่วังน้ำบ่อก็มีมาตรฐานทั้ง GAP GMP และในเรื่องความโดดเด่นในเรื่องของพื้นที่ปลูกก็คือมะม่วง
อา
GI ค่ะเป็นมะม่วง
อืม
GI ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับผมอยากถามว่าตั้งแต่ที่พิษณุโลกของเราเนี่ยนะครับได้ GI ของมะม่วงเนี่ยนะฮะเ
อือฮึ
ค่ะ
ป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการที่ว่าความรู้จักของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศแล้วก็เกษตรกรในพื้นที่
ค่ะ ในเรื่องของความรู้จักนะคะเกษตรกรในเรื่องในพื้นที่ก่อนในพื้นที่เนี่ยเกษตรกรเขาก็
อืม
รู้สึกก็ตื่นเต้นนะคะว่าเอ๊ะของเราอย่างนี้รสชาติดีบางทีเราชิมกันเองเราไม่รู้ว่า
อา อือฮึ
อืม
รสชาติ
อือฮึ
อืม
ดีนะคะแต่พอเราขายออกไปข้างนอกเนี่ยเขาบอกเอ้ยมะม่วงเรารสชาติดีนะ
คือว้าวมากหวานฉ่ำ
ว้าวมากรสชาติโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เขาก็ถามว่าเอ๊ะเพราะอะไร
อือฮึ
อย่างง่ายๆเลยที่วังน้ำบ่อเนี่ยเรามีพื้นที่ปลูกบน พื้นที่เนี่ยทางพัฒนาที่ดินเขาบอกไม่เหมาะที่จะปลูกผลไม้
อ่า
อ้อ
ค่ะเหมาะที่จะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เหมาะปลูกมันสำปะหลังนะคะเพราะว่าหน้าดินน้อยชั้นล่างลงไปเนี่ยจะเป็นหินศิลาแลงแล้วก็จะเป็นลูกลังก้อนหินน้อยใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ
ครับครับ อืม
อา
แต่ความพยายามของเราเนี่ยคือข้าวโพดก็ไม่ค่อยจะรอดเรื่องราคาเรื่อง
ราคาน่าใช่
ศัตรูพืชนะคะมันสำปะหลังก็ไม่รอดเพราะนั้นเราคิดว่าผลไม้เนี่ยดีที่สุดเพราะ
อืม
อืม
ยังไงแล้วเนี่ยยังไงต้นเขาก็ยังมีอยู่นะคะ
อือฮึ
ครับ
โดยที่เราปลูกพันธุ์มะม่วงพื้นบ้านมะม่วงกะล่อนนะคะเพื่อที่จะให้รากเขาแข็งแรงเนี่ย
เขาหาอาหารเก่งอะม่วงกะล่อน
เขาหาอาหารเก่งดินมีซอกหลืบตรงไหนเขายังไงเขาก็ไปได้นะคะปลูกต้นพันธุ์2
ยังไงเขาก็ไปได้
ปีก่อนนะคะลงดินเลยค่ะนะคะหลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนยอดเป็นน้ำดอกไม้สีทอง
อา
รวมแล้วเนี่ย ใช้เวลาประมาณ5 ปีถึงจะได้ผลผลิต
อืมอืม
อือฮึๆ
แต่ในผลผลิตเนี้ยมีความคุ้มค่ามากๆเนื่องจากรสชาติของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์รสชาติโดดเด่นเนื้อแน่นผิ
ครับ
อะฮะ
วสีเหลืองทองรสชาติ
อืม
ถ้า แก่จัดเนี่ยจะหวานจับใจทุกลูกจริงๆนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
อย่างที่เรากล่าวกันนะคะ
อือฮึเป็นสโลแกนของเรา
มะม่วงดีมีทั่วไปถ้าหวานจับใจต้องไปวังน้ำบ่อนะคะอันนี้ก็คือมาจากพื้นที่ปลูกนะคะ
อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเหมือนจะอยู่เทือกเขา
อาใช
ครับ
เทือ่กเขานะคะเพราะนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ปลูกมะม่วงเนี่ยก็จะเป็นเทือกเขาดังนั้นแล้วเนี่ยทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็สนับสนุนให้เราขอ มะม่วงที่มีคุณลักษณะพิเศษนะคะเป็นมะม่วง GI ของจังหวัดพิษณุโลกซึ่งมี3อำเภอนะคะที่เป็นมะม่วง GI ก็อำเภอเนินมะปรางอำเภอวังทองอำเภอวัดโบสถ์นะคะที่มีรสชาติโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ
อา
อืมครับ
สินค้า GI คุณผู้ชมบางคนเอ๊ะคืออะไรนะคะคือเขามีค่าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะว่าผลไม้ชิ้นนี้นะคะอยู่ที่พื้นที่ไหนทำให้เขามีคุณภาพที่แตกต่างจากที่อื่นเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่สินค้าที่มีในทั่วไปถ้าคุณผู้ชมอยากสนับสนุน3อำเภอในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ตอนนี้ยังพอมีอยู่นะคะพอมี
ถ้าเกิดอย่างในช่วงนี้ครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับที่มี
อือฮึ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาอยากหาซื้อของฝากไปไหว้ผู้ใหญ่ไปฝากผู้ใหญ่ฝากเพื่อนๆกันเนี่ยนะครับตอนนี้เราสามารถหาซื้อหาได้ที่ไหนยังไงกันบ้าง
ถ้าเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะคะทางวังน้ำบ่อยังมีขายนะคะแต่หลายพื้นที่ก็เริ่ม
อือฮึ ค่ะ อื
อืม
หมดแล้วนะคะเพราะปีนี้มะม่วงออกเร็
ม ออกไว
วแล้วก็จะช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยบางทีลมฟ้าลมฝนอย่างเงี้ยเกษตรกรก็อยากจะเก็บขายนะคะแต่ที่วังน้ำบ่อก็ยังมีที่จะเป็นขายเป็นกล่องพรีเมียมแบบนี้อยู่นะคะค่ะก็
อือฮึ
ครับผมก็สามารถซื้อได้
สามารถสนใจ ซื้อได้ไปเที่ยวที่สวนก็ได้ค่ะอยากไป
อ่า
อา
ให้ดูพื้นที่ปลูกอยากไปให้ดูต้นมะม่วงเป็น
ครับ
ใช
ยังไงไป่พื้นที่เลยค่ะเราจะได้กินแบบได้รสชาติว่าเรามาอยู่ในพื้นที่
สด
ปลูกที่เป็นพื้นที่ที่มีสินค้า GI
อ่า
ค่ะ
ไปกินใต้ต้นมะม่วงแล้วไปพบกับทีมงานของ
ครับผม
ได้
กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ที่
ครับ
ค่ะ
นี่ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะคะแล้วที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ขายในประเทศเท่านั้นนะคะการส่งออกต่างประเทศเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
บ้างคะพี่ชน
ค่ะอย่างเมื่อกี้คำถามที่บอกว่าการตอบรับนะคะเรามีการตอบรับที่ดีมากเลยนะคะทั้งจากต่างประเทศนะคะ
อือฮึ ใช่
โดยหลักๆที่เราส่งออกเนี่ยต่างประเทศก็จะเป็นเกาหลีเนี่ยใช้ปริมาณเยอะมากๆนะคะใช่ค่ะ
อู้ เกาหลีหนุ่มเกาหลีเขาชอบมะม่วงบ้านเรา
ใช่ชอบมะม่วงบ้านเราญี่ปุ่นนะคะก็ชอบมะม่วงบ้านเรานะคะส่วนในเมืองไทยเนี่ยหลายที่เขาก็คือแรกๆเนี่ยเวลาพี่ขายมะม่วงกล่องอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เอาอ่ะกลัวเปรี้ยว
อา ค่ะ
อืม
เขาอยากกินมะม่วงทองดำอ่ะเขาบอกมาเลยนะเขาบอกเดี๋ยวลองกินดูเดี๋ยวเราส่งให้ชิม
อ้าวเอออืมอา
ตอนนี้เป็นลูกค้าประจำนะคะที่ขายแบบออนไลน์ขาย
โอ้โฮ
ครับครับ
ทางเพจนะคะแล้วตอนนี้นะคะที่ ทางเนินมะปรางนะคะที่จะส่งให้กับห้างสรรพสินค้านะคะก็มีของบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะอย่างของสวนรวงทองเนี่ยก็เพิ่งไป
อือฮึ
มีบูธที่สยามพารากอนนะคะในกูเม่มาร์เก็ตค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ ท็อปนะคะเราก็จะมีวางขายในเร็วนี้นะคะท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพราะฉะนั้นห้างชั้นนำหรือว่าแมคโครเราก็ส่งอยู่
ครับ
โอ้โ
ค่ะ
อืม
ฮ
นะคะก็
แล้ว พี่ชนรู้สึกยังไงบ้างที่ตัวเองเนี่ยได้เป็นคนที่มอบแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรไทยยุคใหม่โดยเฉพาะน้องๆลูกๆของเรารุ่นหลังที่กลัวว่าการทำเกษตรเนี่ยมันแหมจะยุ่งยากลำบากอะไรหรือเปล่าพี่ทำให้การเกษตรมันดูมัน modern มันดูทันสมัยอะมันดูอินเตอร์อะ รู้สึกยังไงบ้างพี่
พี่อยากถ่ายทอดมากเลย
อืม
เวลามีมะม่วงจากตอนนี้มีทั่วประเทศที่มาที่ศูนย์เรียนรู้ของเรานะคะเราเป็นศูนย์เรียนรู้ดีเด่นของจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะ
อาใช่ อือฮึ อือฮึ
ค่ะมาที่ศูนย์เรียนรู้เราเนี่ยเราก็อยากจะ สร้างแรงบันดาลใจแล้วอยากจะบอกว่าการทำเกษตรอ่ะมันไม่ใช่ เราจะต้องมาหน้าดำคร่ำเครียดอยู่ใน
อืมอืม
ไม่ลำบากอีกต่อ
สวนไม่
อืมอืมอืม
ไป
ลำบากอีกต่อไปนะคะเพราะเราอยู่ในห้องแอร์ก็ได้ในสวนของเราสามารถมีห้องแอร์ได้เพราะเดี๋ยวนี้ไฟฟ้าเข้าถึงถนนเข้าถึงนะคะ
ครับ อ่า ครับ
เราสามารถที่จะ กด
สั่งงานผ่านมือถือได้
สั่งงานผ่านมือถือได้นะคะอย่างเช่นเอ้ยวันนี้ฝนตกนะเราชอบมะม่วงเราอาจจะมีเชื้อราทำให้เราสามารถใช้โดรนนะคะบังคับโดรนที่เราวาดแผนที่ไว้แล้วเราอาจจะอยู่ชายคาที่ออฟฟิศของเราเนี่ยก็ให้โดรนวิ่ง
อืม อ่า ครับครับครับ
ป้องกันสารเคมีอย่างนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นการเกษตรสมัยนี้มันไม่เหมือน
อ่า
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนใช่ค่ะแล้วผลผลิตก็จะออกมาได้ดี
อืม
มีคุณภาพอืม
สวยมีคุณภาพค่ะ ในเรื่องผลผลิตเนี่ยเขาบอกว่า ทำยังไงมะม่วงแบบล้นเยอะเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าของเราดีอ่ะไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้
อืมอืมอืม ครับ
จริง
นะคะของดีเนี่ยยังไงเราก็ขายได้บางครั้งลูกค้าอาจจะ
อืม
วิ่งเข้าหาเราได้ซ้ำว่ามี
อือฮึ
อืมอืม
มะม่วงไหมยังขาดนะเกาหลียังขาดอีก5 ตัน6 ตันอย่างเงี้ยเขาก็จะบอก
ครับครับ
อือฮึ
เราเลยถ้าของเราดีนะคะของเราดีป้องกันโรคและแมลงดีแล้ว
อืม
ได้สเปคตามที่ลูกค้าต้องการ
ใช
ครับ
นะคะค่ะ
่
และอีกอย่างหนึ่งผมเห็นว่าอันนี้เป็นการรวมกลุ่มแปลงใหญ่กันนะครับคือหลายๆที่เนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินการรวมกลุ่มกันแปลงใหญ่ของมะม่วง
ค่ะ ค่ะ
การรวมกลุ่มแปลงใหญ่ของการปลูกมะม่วงมีข้อดีอย่างไร
ในโครงการของเกษตรแปลงใหญ่เนี่ยมีข้อดีมากๆเลยนะคะถ้าเราไม่ได้รวมกลุ่มเนี่ยเราก็จะไม่ได้เรียนรู้
ใช่
และไม่ได้พัฒนาตัวเองนะคะพอเรารวมกลุ่มแปลงใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นทางมหาวิทยาลัยนะคะทางเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอนะคะ รวมถึงกรมวิชาการเนี่ยเขาก็จะเข้าไปให้ความรู้กับเรา
อืม
ทั้งการผลิตส่งออกทั้ง โรคและแมลงนะคะอย่างเช่นมหาวิทยาลัยนเรศวรอย่างเงี้ยค่ะก็จะลงพื้นที่ไปให้ความรู้ว่าเราจะผลิตมะม่วงส่งออกได้ยังไงนะคะถ้าเป็นเดี่ยวๆเนี่ย
อืม อืม
ก็
ไม่มีใครมาช่วยอะ
คือเดี่ยว ไม่มีใครมาช่วยอ่ะเพราะว่า
จริงต้องจับกลุ่มกัน
ทั้งมหาวิทยาลัยจะเข้าไปเพื่อคนคนเดียวมันไม่ได้ค่ะจริงๆตอนนี้มีความจำเป็นมากๆเลยนะคะที่เราจะต้องรวมกลุ่มกันนะคะเพื่อที่จะได้รับความรู้จากภา
ไม่ได้อืม ภาครัฐ
ค
ครับครับ
อืม
รัฐเข้าถึงหรืออย่างเช่นกรมการค้าภายในเข้ามาที่จะเข้ามาดูแลเขาจะถามเลยว่าปีนี้มะม่วงเป็นยังไงคุณชลธิชามีปริมาณเท่าไหร่
อืม
พอเราเป็นเกษตรแปลงใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะพี่ชลธิชาเป็น แปลงใหญ่เป็นประธานแปลงใหญ่ของอำเภอเนิน
ค่ะอือ
ครับครับ
นปางที่มีมะม่วงทั้งหมด11กลุ่มด้วย
ฮึ
อาครับ
แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะประเมินได้เลยว่าปีนี้นะคะเนินนปางมี
อืม เท่าไหร่
กี่หมื่นตันมีกี่ร้อยตัน
ครับ อืม
ทีนี้ทางราชการก็สามารถประเมินแล้วว่าจะต้องดูแลยังไงหาตลาดกันได้ไหมถ้าไม่ได้จะให้ทางภาครัฐช่วยยังไงนะคะอันนี้มีความจำเป็นมากมากเลยนะคะรวมถึงการสนับสนุนทางด้าน
อืม
เขาเรียกว่างบประมาณต่างๆที่จะมาดูแลใช่ค่ะงบประมาณก็จะเข้าถึง
อืมนี่สำคัญ
อืม
มากกว่าที่จะเป็นรายเดียวนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่เป็นความสำคัญนะครับของการรวมกลุ่มแปลงใหญ่นั่นเองนะฮะการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ที่ผ่านมาครับณปัจจุบันยิ่งได้รับความนิยมมากๆแล้วก็ได้ประกาศ
อือฮึ
GI เนี่ย การปลูกมะม่วงในพื้นที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรบ้าง
ในพื้นที่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนก็จริงตรงนี้ราคาเราดีขึ้น
อา
เราเข้าถึงผู้ส่งออกได้รวดเร็วง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
อืม
อือฮึ
เข้าถึงผู้ซื้อได้ง่ายขึ้นแต่ปัญหาหนึ่งที่ตามมาก็คือจากโควิดที่ผ่านมานะคะ
อ่า
อ๋อยังคงอยู่
ประกอบกับ อากาศเปลี่ยนแปลงทำให้ผลผลิตเราเนี่ยไม่ได้ตามที่เราตั้งใจไว้
อืม
ครับครับ
อย่างเช่นว่าสมมุติเขาเรียกว่าเราจะทำช่อเนี่ยถ้าฝนเยอะเกินไปช่อก็เน่า
ไม่ได้
ครับผม
นะคะ
อืม
แล้วโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรขาดทุนเยอะ
อืม
นะคะแล้วประกอบกับ อากาศเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ทำให้ พื้นที่ปลูกลดลง
อ๋อ
ครับ
ไม่ได้ผลผลิตตรงนี้ก็อยากจะไปทำพืชที่ให้ผลเร็วบางทีต้นทุนน้อยก็อาจจะรอไม่ได้นะคะค่ะก็
อืมอืม
อืม
พื้นที่ลดลงนะคะ ก็มีส่วนมากนะ
อ่า
ก็มี
คะใช่
ครับผม
อืมนะคะ
คราวนี้เองครับคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยสนใจแล้วล่ะเนาะว่าสนใจเดี๋ยวเห็นแบบกล่องแพ็กเกจแบบนี้ปกติแล้วเราขายเนี่ยเป็นแพ็กเกจอย่างนี้อย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่ามีแบบเป็นลูกๆที่มา
ค่ะ เป็นชั่งกิโลมีไหม
มีทุกแบบเลยค่ะ
ทุกแบบเลย
โอ้โหอยากได้
ขายยกตะกร้าตะกร้าหูเหล็กอะค่ะ
อ๋อได้หมด
อ๋อ
ขายยกได้เลย
คือแบ่งเป็นตามเกรด
อยากได้แบบไหนได้
ได้เลยตามเกรด
ตามนั้นใช่ไหมฮะ
อ่
ใช่ค่ะได้
อ๋อ
า
เลยค่ะ
ครับผมติดต่อกันได้นะช่องทางติดต่อครับเชิญเลย
ค่ะ ขออีกรอบค่ะพี่ชน
ช่องทางติดต่อนะคะ 081 ค่ะ 627 1745 นะคะหรือไปที่เพจสวนรวงทองได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
หรือไปที่เพจวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่มะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อก็ได้เช่นกันนะคะ
ครับผม ครับ อ่า
ติดต่อทุกช่องทางนะคะและอีกหนึ่งคำถามสำหรับคนที่เคยกินสินค้าแปรรูปของที่นี่ข้าวเกรียบซอสมะม่วง
ค่ะ ค่ะ
น้ำมะม่วงต่างๆยังมีขายไหมคะปีนี้เพราะว่ามะม่วงขายดีมาก
ปีนี้พูดถึงตกเกรดน้อย
น้อยนะ
อ่
เพราะตกเกรด
ต้อง
า
ก็กลายเป็นใคร
รอปีหน้านะ
และก็ด้วยความที่บอกเมื่อสักครู่ด้วยว่าออกมาน้อยด้วยเนาะเพราะ
แต่ยังมี ค่ะ ออกมา
มีเท่าไหร่
ฉะนั้นเนี่ย
น้อยใช่
ก็ขายหมด
เอาแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
อืม
กินก่อน
ชื่น
นะฮะ
ค่ะ
ใจนะ
ชื่นใจที่สุดแล้ว
ชื่น
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ได้ว่าหากินได้ทั้งปีนะเป็น
ใจที่สุดค่ะ
ใช่
ช่วงของเขาด้วยนะครับส่วนการแปรรูปอย่างปีที่ผ่านมาอาจจะมีผลผลิตออกมาตลาดเยอะก็มีการนำมาแปรรูปนั่นเอง
ใช่เป็นช่วง ค่ะ ค่ะใช่
เพราะที่นี่มี
นะครับ
ค่ะ
การปรับตัวนี่แหละค่ะคือความเข้มแข็งนะคะของการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ชนนะคะ
ค่ะ
ปีนี้ราคาดีปีหน้าราคาจะดีกว่านี้นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยเนาะที่อุดหนุนทางกลุ่มตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจมะม่วงของจังหวัดพิษณุโลกมะม่วงของอำเภอเนินมะปรางมะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อนะคะค่ะแล้วที่สำคัญนะคะไม่ว่าผลผลิตของเราจะดีแค่ไหนก็ตามถ้าเราขาดการประชาสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะพี่ๆสื่อมวลชนนะคะค่ะทุกท่านนะคะต้องขอขอบพระคุณที่ได้บอกกล่าวว่าของเราเนี่ยอร่อยนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านไม่ว่าจะเป็น
อืม อ๋อครับผมครับผม
ส่วนภาครัฐนะคะที่เข้ามาสนับสนุนห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะหรือลูกค้าทุกภาคส่วนต้องขอขอบพระคุณมากๆที่สนับสนุนพวกเราเกษตรกรนะคะชาวสวนมะม่วงค่ะ
อืม ค่ะสำหรับนี้ขอบคุณพี่ชนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ที่มาพูด
ขอบพระคุณค่ะ
เลยครับของเด็ดของดี
คุยในรายการของเรา
ขอบพระคุณค่ะค่ะ
แบบนี้แน่นอนครับว่าเราต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนกันด้วยนะครับวันนี้หมดเวลากันแล้วครับกับรายการห้องนั่งเล่านะครับคุณผู้ชมเองนะครับที่รับชมรายการของเราจบจะ